700 ดอลลาร์ต่อวันช่องเล่านิทาน 3,600 ดอลลาร์ต่อวันช่องนิยายเสียง 10,000 ดอลลาร์ต่อเดือนใช้แค่ AI ทำช่องเรื่องเล่า อย่าเพิ่งทำช่องนิยายเสียงหรือนิทาน ถ้าพี่น้องยังไม่ได้ดูคลิปนี้ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอออกตัวก่อนนะว่า คลิปนี้นะครับไม่ได้ต้องการที่จะให้พี่น้องเนี่ยหมดกำลังใจในการทำช่องแนวนิยายหรือนิทานนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะเอาประสบการณ์มาเล่าให้พี่น้องฟังอีกมุมหนึ่งที่พี่น้องอาจจะไม่รู้ ซึ่งจะทำให้พี่น้องเนี่ยเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ในการทำช่องแนวนี้นั่นเองนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เป็นมือใหม่ YouTube หรือว่าอาจจะเป็นมือเก่าแล้วนะครับผมอาจจะคิดว่าการที่เราเนี่ยทำคลิปลง YouTube โดยที่ว่าเราเน้นว่าจะต้องไม่ผิดลิขสิทธิ์ ทั้งในส่วนของวิดีโอ ในส่วนของภาพ หรือในส่วนของเพลง แล้วก็ไม่ผิดกฎชุมชน ก็คือทำเนื้อหาอะไรก็ได้นั่นแหละ ที่มันเป็นเนื้อหาแนวที่มันค่อนข้างดีคือไม่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับการพนัน การโป๊เปลือย การหลอกลวง อาวุธอะไรต่างๆ นานา นะครับ และพี่น้องก็จะคิดว่าไม่ผิด2อย่างนี้ แล้วมันก็จะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้นั่นเองนะครับผมนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยพอหลายคนคิดแบบนี้แล้ว นะหลายคนก็คือใช้เจ้าตัวเครื่องมือต่างๆในโลกของ AI นะครับในการที่จะทำภาพออกมาทำคลิปออกมา แล้วก็ทำเพลงออกมานะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้ AI เนี่ยช่วยทำเป็นหลักๆเลยนะเรียกได้ว่าเราสบายมากๆในยุคนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เป็นคลิปออกมา แล้วพี่น้องหลายคนนะครับก็เอาคลิปนี้นั่นแหละไปอัปโหลดลง YouTube นะโดยคิดว่าเนี่ยแบบนี้เนี่ยสบายสบายแทบไม่ต้องทำเองเลย AI ทำให้ทุกอย่างแล้วก็ได้เงินด้วยนั่นเอง นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้คือเอาจากสถิติที่พี่น้องมาคุยกับผมในไลน์นะ พี่น้องเชื่อไหมครับว่า คนที่มาคุยกับผมในไลน์90%เลย นะครับมีแต่ว่าจะทำช่องแนวนิยายเสียงนิทานบ้างอะไรบ้าง แนวนี้ทั้งนั้นเลย พี่น้องอาจจะบอกว่าโอ้จานมีคนทำเยอะขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเรามี AI ช่วย ตั้งแต่คิดสคริปต์ทำรูปภาพไปจนพากย์เสียง เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แบบนี้รวยแน่นอนอาจารย์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่ารวยหรือไม่รวยนะครับผม ตัวอย่างช่องแรกนะครับผมก็คือช่องของพี่ออดี้นิยายสั้น นะซึ่งเขาเนี่ยก็ผ่านกฎการสร้างรายได้แล้วนะครับก็คือคนติดตามเกิน1,000 คนแล้วก็ยอดจำนวนชั่วโมงดูก็เกิน 4,000 ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของแนวนิยายสั้นนะซึ่งพี่เขานะครับผมได้ไปคุยกับพี่เขาแล้วเนี่ยเขาใช้ AI ทำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิดบทการทำรูปภาพนะแล้วก็การพากย์เสียงด้วย นะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เจอปัญหา ที่พี่น้องหลายคนไม่อยากจะเจอก็คือว่ามันเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน ในข้อหาเนื้อหาซ้ำแล้วก็เนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง นะซึ่งตรงนี้พี่น้องอาจจะบอกว่าโหอาจารย์แบบนี้เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้สิก็คือว่าในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเราก็คิดเอง ที่เหลือในส่วนของรูปภาพหรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอหรืออาจจะเป็นเสียงพากย์ก็ใช้ AI สิแบบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าเราคิดเนื้อหาเองใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะวันนี้ล่าสุดเลยนะครับผมเจอน้องคนหนึ่งเข้ามาคุยกับผมใน LINE นะชื่อช่องว่า I am it นะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามถึงประมาณเกือบ 9,000 คนเลย นะครับก็ทำเป็นแนวนิยายเสียงนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็โดนข้อหาเดียวกันก็คือว่าเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ นะซึ่งน้องท่านนี้เนี่ยก็มาบ่นกับผมว่าเนี่ยโอ้โหอาจารย์เสียเวลาทำไป9 เดือนแล้วเนี่ย นะแล้วก็หวังว่าจะมีรายได้อะไรกับเขาบ้างคนติดตามตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 9,000 คนได้แล้ว นะครับและที่สำคัญก็คือน้องคนนี้นะครับ แต่งเนื้อเรื่องเอง นะครับแล้วก็รูปภาพ นะแล้วก็เสียงเนี่ยก็ใช้ AI เนี่ยในการช่วยทำนั่นเอง นะครับผมและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับผมก็คือน้องคนนี้นะครับผมเขาเนี่ยไปทำการเปิดสร้างรายได้ครั้งหนึ่งแล้วนะก็คือตอนที่เขาเนี่ยได้มา 3,000 ชั่วโมงกับ 500 คนติดตามตอนนั้นเนี่ยก็เปิดสร้างรายได้ได้นะครับพี่น้องแต่ว่าจะมีรายได้จากเฉพาะ Super Thanks Super Chat Super Sticker แล้วก็สมาชิก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเปิดสร้างรายได้ผ่านไปแล้วด้วย นะแต่พอถึง 4,000 แล้วเนี่ย นะจะไปเปิดสร้างรายได้ระบบบอกว่ามันไม่ผ่านซะงั้นเรียกได้ว่าระบบของ YouTube หลอกให้อยากแล้วก็จากไปนั่นเองนะครับพี่น้องลองฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผมเริ่มหนาวๆร้อนๆแล้วใช่ไหมครับผมนะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรออาจารย์ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมจะบอกให้พี่น้องฟังนะว่า ในตอนนี้เนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ย YouTube เขาเริ่มมานานแล้วนะ คือเขาไม่ได้มองแต่เพียงว่า คลิปไหนเนี่ยที่จะผ่านกฎและได้รายได้จากค่าโฆษณาเนี่ย จะต้องไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับผมวิดีโอภาพเพลงจะต้องไม่ผิดกฎชุมชนทั้งในส่วนของการพนันโป๊เปลือยหลอกลวง แต่สิ่งที่ YouTube เนี่ยกำหนด นะแล้วก็พี่น้องหลายคนทำผิดมากกว่าเรื่องของลิขสิทธิ์และชุมชนอีกนะผมว่า ก็คือเรื่องของคลิปวิดีโอนั้นจะต้องสร้างคุณค่าใหม่ด้วยนะครับผมนะถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆนะสร้างคุณค่าใหม่ก็คือต้องถามว่าคนดูได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนั้นนั่นเองนะครับผม นะซึ่งตรงนี้นะครับผมพี่น้องหลายคนนะครับก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยจานไอ้เจ้าตัวคนดูได้ประโยชน์อะไรเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ ผมก็ list ออกมามีอยู่3รูปแบบนั่นเองนะครับคนดูได้ประโยชน์อะไรอันดับแรกก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือเราจะต้องทำคลิปเอง นะครับซึ่งพี่น้องหลายคนก็ทำอยู่แล้วใช่ไหม นะครับแล้วหลายคนก็บอกว่าโหจาน เราเนี่ยใช้ AI นะ ในการคิดบท หรือว่าจะแต่งเจ้าตัวนิยายเองนิทานเองเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว นะครับหรือว่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโหจานเราทำคลิปออกมาแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องมันมีความแตกต่างกัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมให้พี่น้องลองเดาดูนะครับว่า3อันนี้เนี่ย YouTube ให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดครับผม นะซึ่งถ้าพี่น้องเนี่ยขาดอันนี้ไปแล้วเนี่ย2อันที่เหลือเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีความหมายเลย นะครับก็คือผมเฉลยเลยแล้วกันนะก็คือเรื่องของเจ้าตัวเนื้อเรื่องมีความแตกต่างครับผม นะพี่น้องจำได้ไหมครับว่าจากช่องเนี่ยนะครับผมนี่นะ ช่อง I am Eat เนี่ยน้องคนนั้นเนี่ย นะเขาเนี่ยทำคลิปเองนะก็คือแต่งนิยายเอง แล้วก็ทำเองจาก AI ในส่วนของรูปภาพแล้วก็พากย์เสียง แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่เหมือนกับคนอื่นด้วยเพราะว่าคงไม่มีใครหรอกนะครับทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับขนมจีนของป้าจวงนั่นเอง นะครับแต่น้องเขาเนี่ยขาดข้อที่3นะครับผมก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องมีความแตกต่างนะพี่น้องลองไปฟังดูนะครับผมก็คือเนื้อเรื่องมันจะสไตล์ประมาณว่า มันเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะแล้วก็ทำการแก้ไขและในที่สุดก็ผ่านปัญหามาได้ ถ้าพูดเป็นภาษาแบบง่ายๆก็คือว่าเหมือนกับว่ามันเป็นแพทเทิร์นทั่วๆไปที่เราสามารถหาดูได้ตามคลิปทั่วๆไปใน YouTube นั่นเองเนื้อเรื่องมันก็เลยไม่มีความแตกต่างซึ่งระบบก็เลยทำการปิดสร้างรายได้จากข้อหาเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ครับ นะแบบนี้นะครับผมพี่น้องก็จะถามผมว่าเฮ้ยจาน แล้วเราเนี่ย จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรดีใช่ไหมครับผม ตรงนี้นะครับผมเราจะแก้ไขอย่างไรดีซึ่งผมนะครับก็รวบรวมมาให้แล้วนะครับผมมีตั้งแต่2ดาว3ดาว4ดาวและก็5ดาวนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่เป็นคนตัวเล็กนะแล้วก็มีความฝันอยากจะมีรายได้จาก YouTube นะหรือว่าเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีแต้มต่ออะไรเลยเหมือนกับผมที่เป็นลูกแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่ก็อยากจะมีรายได้จาก YouTube นะตอนนี้นะครับผมมีเจ้าตัวโปรแกรมปั้นช่องอยู่นะครับผมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับผมก็คือผมจะเริ่มตั้งแต่ช่วยค้นหาตัวตนให้ ว่าพี่น้องจะทำเรื่องอะไรดีที่มีโอกาสจะมีรายได้มากที่สุดนะครับมีการคิดคอนเทนต์นะครับมีการพูดถึงการปรับแต่งช่องนะการถ่ายคลิปอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็คือทำยังไงก็ได้เนี่ยให้พี่น้องมีรายได้จาก YouTube ท่านไหนสนใจอย่างไรก็ทักมาหาได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ เรามาดูวิธีการแก้ไขอันแรกเลยดีกว่านะซึ่งผมขอเริ่มต้นจาก2ดาวก่อนนะครับผม2ดาวที่นี้ก็คือผมคิดว่ามันก็ทำได้ น่าจะช่วยแก้ไขได้ดีในระดับหนึ่งแต่2ดาวเนี่ยก็อาจจะไม่มากสักเท่าไหร่นะครับผม ท่านไหนที่ทำเป็นแนวนิยายเสียงหรือนิทานอยู่ถ้าจะเลี่ยงไม่ให้โดนข้อหาเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ก็ลองวิธีนี้ดูได้นะครับก็คือว่าในวิดีโอของเราเนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนรูปภาพในคลิปบ่อยๆนะครับผมนะยิ่งเปลี่ยนบ่อยเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสนะครับที่ผมคิดว่าจะรอดจากเจ้าตัวข้อหานี้นั่นเองนะแต่แนวนี้เนี่ยเอาไป2ดาวพอนะผมว่าคิดว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่พูดถึงว่ามันทำง่ายไหมมันก็ทำง่ายกว่ารูปแบบอื่นๆที่ผมจะพูดต่อไปนั่นเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู3ดาวกันบ้างดีกว่านะครับผม3ดาวอันนี้เนี่ยนะครับผมว่าดีกว่าอันเก่านะ ก็คือให้เราเนี่ยมีการพูดหน้ากล้องด้วยนะครับตอนเปิดคลิปมาเราอาจจะบอกว่าแนะนำว่าตอนนี้นะครับผมเป็นนิยายเรื่องอะไร แล้วก็พูดภาพรวมนิยายนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าเรื่องเลยแล้วตอนจบคลิปเนี่ยก็มีการเห็นหน้าเราแล้วก็ชวนคนดูบอกว่าเอ้ยนะครับดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับ นะเรียกได้ว่ามีการพูดหน้ากล้องให้เห็นหน้าเราตอนเปิดและปิดคลิปแบบนี้ผมว่าดีขึ้นกว่า2ดาวนั่นเอง นะครับผมอันนี้เอาไป3ดาวนะ ต่อมานะครับผมเอาไป4ดาวเลยอันนี้นะครับก็คือว่า แทนที่ในเจ้าตัวคลิปนิยายเสียงหรือนิทานของเราเนี่ยจะเป็นรูปภาพ ก็ให้เราทำเป็นวิดีโอเลย นะครับโดยใช้ AI ช่วยนะเปลี่ยนภาพเป็นวิดีโอ นะครับแล้วก็ใช้วิดีโอเนี่ยหลายๆตัวด้วยนะไม่ใช่วิดีโอตัวเดียวเล่นวนอย่างเดียวเลยแบบนี้ก็มีความเสี่ยงนั่นเอง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีเจ้าตัว AI หลายตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็น Kling ไม่ว่าจะเป็น Runway ไม่ว่าจะเป็น Haiper Hailuo ก็ได้ นะครับผมนะแบบนี้ผมว่าเอาไป4ดาวเลย นะแต่ข้อเสียของแบบนี้ก็คือว่าการใช้ AI ทำวิดีโอเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงกว่า การใช้ AI ทำภาพเยอะเลยนะครับตัวนี้พี่น้องจะต้องดีดลูกคิดดีๆนะว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม นะต่อมาครับผมอันนี้เป็น5ดาวเลยซึ่ง5ดาวเนี่ย สำหรับผมนะผมว่ามีทั้งหมด 2 รูปแบบนั่นเอง นะไปดูรูปแบบแรกกันก่อนนะครับผมรูปแบบแรกก็คือเป็นรูปแบบที่เกิดจากฝีมือตัวของเราล้วนๆเลยก็คือ ให้เราเนี่ยแต่งเรื่องนะครับผมเนื้อหานิยายของเราเนี่ยให้มันซับซ้อน นะ ยกตัวอย่างเช่นจากช่องพระจันทร์สีเลือดนะครับผมช่องนี้เนี่ยผมเคยสัมภาษณ์พี่เขาแล้วนะเชื่อไหมครับพี่น้อง ช่องของพี่เขาใช้ AI เนี่ยในการทำรูปแล้วทั้งคลิปเนี่ยมีแค่รูปเดียวด้วย นะครับแล้วก็ใช้ AI ในการพากย์เสียงด้วยแต่ทำไมเขาเปิดสร้างรายได้ผ่านรายได้ขึ้นเยอะด้วย นะครับแถมไม่โดนข้อหาอะไรเลยเพราะว่า เขาแต่งเรื่องซับซ้อนมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยชื่นชอบในเรื่องเกี่ยวกับ นิยายผีและเขาก็มีความรู้ทางด้านนี้เลยด้วยนะเขาก็เลยแต่งเรื่องที่มันซับซ้อนนะครับมันทำให้ระบบเนี่ยไม่ได้ตีความว่าเป็นข้อหาเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง นะครับซึ่งตัวนี้พี่น้องท่านไหนมีความรู้ทางด้านนี้หรือยังไม่มีอย่างไรก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็พยายามแต่งเรื่องให้มันซับซ้อนมากขึ้นแบบนี้ก็มีโอกาสรอดแบบสบายๆโดยใช้ AI ช่วยในการพากย์เสียงก็ได้ด้วย นะครับผมต่อมาเป็นอันที่2แบบ5ดาวนะครับผมอันนี้ก็ดีนะแต่ก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน นะครับยกตัวอย่างเช่นช่องนิทานบ้านนานะครับผม นะก็คือทำเป็นแนว 3D Animation เลยที่พี่น้องเห็นตรงนี้ก็คือเป็น 3D นะแล้วก็ขยับปากพูดได้เรียกได้ว่าเหมือนดูหนังเลยจริงๆนะครับซึ่งผมก็นับถือพี่เขามากเลยนะที่ฝึกการใช้โปรแกรม 3D ตั้ง 4-5 เดือนเนี่ย จนทำเป็นตอนนี้ก็คุ้มค่ามากๆเลย นะครับแบบนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยเลยแหละ นะครับแล้วคนติดตามก็ขึ้นเร็วมากๆด้วย นะอันนี้ก็คือ แนวทางแก้ไขที่ผมฝากไว้ให้กับพี่น้องนะครับส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าอันที่ค่อนข้างดีแล้วก็พี่น้องสามารถทำได้เลยนะก็เป็นการพูดหน้ากล้องอันนั้นจะได้3ดาว นะครับผมนะแล้วถ้าใจดีกว่านั้นก็ลองหาช่วงที่เจ้าตัว AI ทำวิดีโอมาลดราคา นะครับแล้วเราเข้าไปสมัครแล้วก็เอามาใช้ผมว่าก็จะปลอดภัยมากยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ขอฝากพี่น้องไว้หน่อยนึงนะครับผมก็คือ พี่น้องท่านไหนครับผมอยากจะได้ของขวัญหรือของฝากญาติผู้ใหญ่นะที่มันอร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะพอดีพี่สาวผมเนี่ยขายซาลาเปาแนว plant-based ที่ชื่อว่าคุณล้วงควงตะหลิวนะเป็นแนวที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยสายเจสายวีแกนสายมังสวิรัติกินได้หมดเลยนะครับผมเช่นไส้เม็ดบัวไส้เห็ดไส้ถั่วลูกไก่นะครับผมไส้มันโถผักชีลาวฟักทองญี่ปุ่นแอลมอนด์ช็อกโกแลต นะครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับก็คือพี่น้องเนี่ยจะสั่งกี่ลูกก็ได้แล้วแต่ นะครับ ผมก็จะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อให้ CapCut นะครับผมให้ฟรีเลย มูลค่า 490 บาทไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ เพียงแต่สั่งซื้อซาลาเปากี่ลูกก็ได้ นะครับ โดยติดต่อไปที่ไลน์ที่ชื่อว่า @แกรนมาล้วงนั่นเองตรงนี้นะครับซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนะครับผม นะแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดีนะหรือทำช่องแล้วไม่มีรายได้อย่างไร อยากจะให้ผมเนี่ยช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ ก็ทักมาติดต่อพูดคุยกับผมได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมมองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงมันจะเยอะแยะมากมาย แต่ก็เล็กแค่นิดเดียว นะครับ พี่น้องนะทุกคนเนี่ยรวมทั้งตัวผมเนี่ยก็เคยเจอปัญหามานะครับ แต่ตราบใดที่เราเนี่ยครับผมนะมีความเชื่อว่าเราจะแก้ปัญหาได้ อะไรก็ไม่สามารถที่จะมาหยุดยั้งความตั้งใจจริงของเราได้นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ 5 เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้ว จบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมพี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ พี่น้องท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอะไรอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันแล้วก็มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ลงมือเฮ็ด